สิงเจาหลินประกบคู่สิงเฟยในซีรีส์เรื่อง My Girl รักหมดใจยัยกะล่อน ละครเกาหลีคลาสสิกฉบับรีเมค เปิดตัวเวอร์ชั่นจีนอย่างเป็นทางการ My Girl รักหมดใจยัยกะล่อน เวอร์ชั่นจีนได้ว่าจ้างสิงเจาหลินและสิงเฟยให้มาร่วมแสดง โดยทั้งคู่ต่างก็เป็นนักแสดงในละครแนวรักโรแมนติกคอมเมดี้ที่มีผลงานชิ้นเอกที่รู้จักกันดีอย่างเช่น ท่านอ๋องเมื่อไหร่ท่านจะหย่ากับข้า และพรหมลิขิตนี้คือเธอของสิงเจาหลิน และสำหรับสิงเฟยเช่น อุ่นไอในใจเธอ รักยุ่งยุ่งของเจ้าชายกบ และกระตุกรักหัวใจไฟช็อต ล้วนแล้วแต่เป็นผลงานที่คุ้นเคยและโด่งดังมาก การผสมสารนี้ทำให้แฟนๆตั้งตารอ โดยเวอร์ชันดั้งเดิมของ My Girl รักหมดใจยัยกะล่อน นำแสดงโดยลีดาเฮ และอีดงอุก เป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องราวเกี่ยวกับจูยูริน สาวบนเกาะเชจู ที่มีชีวิตไม่ต่างกับเร่ร่อนไปมากับพ่อของเธอ เธอมีทักษะในการตลบตะแลงและไหลลื่นไปกับสถานการณ์ต่างๆได้ดี ทำให้เธอต้องใช้สถานการณ์นี้ในการใช้หนี้แทนพ่อ กระทั่งได้มาพบกับซอกงชานทายาทมหาเศรษฐีผู้เย็นชา ที่พยายามตามหาหลานสาวที่หายไปของคุณปู่ เพื่อมาดูใจท่านในยามป่วย ทำให้เขาตัดสินใจว่าจ้างเธอให้มาเป็นหลานสาวกำมะลอ รับภารกิจเป็นหลานต่างหน้าไปก่อน เพื่อหวังจะให้อาการป่วยของคุณปู่ดีขึ้น แต่โชคชะตาก็ทำให้ทั้งคู่ตกหลุมรักซึ่งกันและกัน สำหรับเรื่องราวการรีเมคของจีนจะเป็นเช่นไรนั้น ต้องไปติดตามชมในซีรีส์ My Girl เวอร์ชันจีนฉบับสิงเจาหลินและสิงเฟยได้ทาง วี ที วี แต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการถ่ายทำนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ